สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะมาเฮ็ดคลิปเล่าให้ฟังเนาะหลังจากที่เว้าให้พี่น้องฟังไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาแชร์นะคะว่า วิธีการลงทะเบียนนะคะกลับเมืองไทยนะคะเป็นแบบไหนแน่เนาะแล้วก็จะเริ่มต้นจังไหนแน่แล้วก็แบบว่าค่าใช้จ่ายหรือนู่นนี่นั่นอีหยังน่ะจะมีจังไหนแน่เดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะมาแจกแจงให้ฟังนะคะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังคร่าวๆเนาะหลังจากที่เฮาลงทะเบียนไป4-5มื้อเนาะเฮาก็ได้การตอบรับจาก ThailandPass นะคะตอบรับกลับมาแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวที่นี่นะคะเฮาก็แบบรอมื้อนะคะรอมื้อที่จะบินไปเมืองไทยเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะอันนี้เป็นเอกสารทั้งหมดนะคะที่เฮาจะใส่ในการเดินทางนะคะเป็นแฟ้มเอกสารทั้งหมดเลย ของป๊าป๊าของแม่จ๋าของน้องอเล็ก3คนนะคะซึ่ง เป็นเอกสารที่เยอะมากนะคะนี่นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังว่าขั้นแรกนะคะเฮาต้องเฮ็ดแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าเริ่มต้นเฮาต้องเฮ็ดแบบไหนแน่เนาะขั้นแรกนะคะอันดับแรกเลยเฮาก็ต้องเบิ่งว่าไปเบิ่งกฎระเบียบนะคะที่เขาให้เข้าเมืองไทยน่ะเฮาต้องเฮ็ดแบบไหนแน่แล้วก็เบิ่งระบบของ ThailandPass นะคะว่าเราต้องมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็คือแบบช่วงนี้คือสถานการณ์เขาก็แบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้วเฮาต้องการจะกลับเมืองไทยก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเนื่องจากโรคระบาดหรืออีหยังหลายๆอย่างทางเมืองไทยดีขึ้นแต่ทางนี้ก็บ่ดีอีหยังประมาณนี้ก็คือสลับกันไปสลับกันมาแต่ที่นี่นะคะเฮาก็เลยแบบรอบ่ไหวแล้วล่ะก็เลยตัดสินใจไปเพราะว่าแม่จ๋ามีธุระนะคะจำเป็นที่จะต้องกลับไปจัดการนะคะทางเมืองไทยเนาะนั่นแหละก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะกลับเมืองไทยในครั้งนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่เฮาเฮ็ดก็คือแบบว่านั่นแหละศึกษาหาข้อมูลแล้วก็กฎระเบียบของ ThailandPass นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วที่นี่เฮาก็มาจัดเตรียมเอกสารนะคะว่าใน ThailandPass น่ะเขาให้เฮาเฮ็ดหยังแหน่เฮาก็ไปปฏิบัติตามขั้นตอนของเขานะนั่นแหละเตรียมเอกสารทุกอย่างซึ่งที่นี่นะคะ หลังจากที่เฮาฮู้ กฎระเบียบเขาแล้วแล้วก็เตรียมเอกสารหยังแล้วนะคะที่นี่เฮาก็ ไป จองนะคะว่าเฮาจะไปในโครงการแบบไหนนะคะซึ่งของเฮาก็เลือกไปในโครงการ Sandbox นะคะเพราะว่าหยังเพราะว่า โครงการอื่นๆน่ะเหมือนว่าเขาบ่แน่นอนบ่ชัวร์อีหยังประมาณนั้นนะตอนที่เฮาลงทะเบียนนะตอนนั้นก็คือแบบ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์น่ะโครงการแซนด์บ็อกซ์ก็คือแบบเขาจะชัวร์กว่าแน่นอนกว่าจะบ่มีการยกเลิกหรืออีหยังกลางคันประมาณนี้นะคะซึ่งบ่มีการเป็นกฎอีหยังคร่าวๆประมาณนี้นะคะเฮาก็เลยเลือกลงที่จะไปโครงการแซนด์บ็อกซ์นะคะพอเฮาเลือกโครงการแซนด์บ็อกซ์แล้วที่นี่นะคะเฮาก็ต้องไปจองนะคะโรงแรมที่พักตามที่รัฐบาลกำหนดมานะคะไม่ใช่ว่าเราจะไปจองที่ไหนก็ได้ในภูเก็ตนะคะจะต้องจองกับที่เขาระบุที่กำหนดให้นะคะพอแต่เฮาหาโรงแรมได้เรียบร้อยแล้วนะคะที่นี่เฮาจะต้องทำการจองนะคะพอจองแล้วนะคะที่นี่ ทางโรงแรมน่ะเขาจะออกใบเสร็จ ออกเอกสารคือแบบว่าใบชำระเงินให้เฮานะคะ เสร็จแล้วเฮาก็ต้องไปจอง TPR test นะคะสองครั้งนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โรงแรมจะออกให้นะคะ แล้วก็ค่าแท็กซี่จากสนามบินนะคะ ไปที่พักโรงแรมของเรา อันนี้คือโรงแรมก็ต้องออกบิลให้เฮานะคะ ทุกอย่างคือเราต้องจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องจองแล้วก็ปริ้นเป็นเอกสารออกมาทั้งหมดนะคะ พอแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง book ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่เฮากะไปดำเนินการลงทะเบียนนะคะ Thailand Pass นะคะ ซึ่งมื้อแรกที่ลงนะคะ2-3มื้อแรกที่ลงก็คือแบบลงไปลงมาระบบก็เด้งออก ลงไปลงมาระบบก็เด้งออก แต่ที่นี่มันก็คือแบบบ่ยากเกินความสามารถของป๊าป๊านะคะเพิ่นก็ลงได้แต่ว่าถ้าใครกังวลนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงหรือทำไม่เป็นเนาะแม่จ๋าก็เห็นมีหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยู่ทางไทยแลนด์นะคะ เพิ่นรับจ้าง ลงทะเบียน Thailand Pass ให้นะคะ หรืออยู่ที่นี่เองนะคะ แม่จ๋าก็เห็นมีบางกลุ่มนะคะ บางคนเขารับลงทะเบียนให้เหมือนกัน ก็คือจองทุกอย่างอะไรทุกอย่างให้หมดเลยนะคะเขาคิดคนละ 1,500 บาทนะคะ ในการลงทะเบียนเขาจะดำเนินการจองโรงแรมทำอะไรให้เราหมดทุกอย่าง เราก็คือจ่ายตังค์ให้เขาแล้วก็พร้อมบินเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาเก็บคนละ 1,500 บาทเนาะนั่นแหละแต่ว่าของเขาก็คือแบบป๊าป๊าทำเองเนาะนั่นแหละพอหลังจากที่เขาลงทะเบียน Thailand Pass ไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 2-3 วันนะคะเขาก็ได้รับการตอบรับนะคะว่ายืนยันนะคะว่าระบบที่เราลงไปลงทะเบียนไปคือทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอบรับแล้วแล้วก็พร้อมจะบินตามวันเวลาที่เรากำหนดนะคะ ที่นี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเว้าถึงรายละเอียดคร่าวๆในการเดินทางของเราเนาะโปรแกรมการเดินทางของเรานะคะคร่าวๆนะคะ เรากะค่าใช้จ่ายนะคะคร่าวๆเดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดจะกลับเมืองไทยเพื่อว่าจะได้ฮู้งบประมาณว่าเท่าไหร่อย่างประมาณไหนเนาะนั่นแหละเดี๋ยวจะเอามาเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ เพื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่เขาจะเดินทางออกจากบ้านคือแบบว่ารอบนี้เขาจะไปรถแท็กซี่กันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเอารถไปเองนะเขาจะต้องไปจอดที่สถานีรถไฟใกล้บ้าน แล้วก็ต้องจ่ายค่าที่จอดรถนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเงินจำนวนเยอะมากกว่าที่เราจะกลับมาเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคุยกันว่าคือแบบจะให้แท็กซี่มารับที่บ้านไปยังสถานีรถไฟใกล้บ้านเนาะซึ่งก็ประมาณ10 ยูโรนะคะ ซึ่งบ่ไกลดอกค่าแท็กซี่ก็ประมาณ 10 ยูโรนะคะ ถ้า 10 ยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 350 บาทนะคะ อันนี้คือจากบ้านไปสถานีรถไฟใกล้บ้านนะคะ ทีนี้เขาก็จะไปขึ้นรถไฟจากสถานีใกล้บ้านนะคะ ไปยังเวียนนาเนาะซึ่งจะเป็นสนามบินนะคะ สนามบินเขาจะอยู่ที่เวียนนานะคะเขาจะใช้เวลาเดินทางรถไฟประมาณ4ชั่วโมงกับ 10 นาทีนะคะ ก็จะไปถึงสนามบินเวียนนาเนาะรถไฟขบวนนี้นะคะ เป็นรถไฟเร็วเขาจะไปลงที่สนามบินเวียนนาเลยนะคะสำหรับค่าตั๋วรถไฟเนาะเป็นรถไฟด่วนนะคะ จากสถานีบ้านเราไปลงยังเวียนนาเนาะค่า ค่าตั๋วนะคะ ซึ่งเป็นตั๋วที่เฮาซื้อรายเดือนไว้อยู่แล้วนะคะเฮาสามารถขึ้นลงไสก็ได้ได้ตลอดเลย แล้วก็จะถูกมากๆนะคะ ในการซื้อตั๋วรายปีเนาะที่นี่นะคะการไปครั้งเนี่ยคือแบบว่าตกคนละ 25 ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยกับ 875 บาทต่อคนเนาะแต่ว่าน้องอเล็กก็คือบ่เสียนะคะ เพราะว่าเด็กต่ำกว่าอายุ 6 ขวบลงมาคือนั่งรถไฟฟรีนะคะบ่ได้เสียเงินเนาะเพราะฉะนั้นแม่จ๋ากับป๊าป๊าสองคนก็คือ 50 ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็คือ 1,750 บาทนะคะ อันนี้คือค่ารถไฟนะคะ รถไฟด่วนที่ไปสนามบินเวียนนานะคะ แต่สำหรับตั๋วรถไฟถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่ได้ซื้อรายปีหรือรายเดือนนะคะ สมมุติว่าเฮาไปซื้อตั๋วเลยนะคะ แล้วก็ไปสนามบินเวียนนาเลยน่ะ จะตกอยู่ที่ 60 ยูโรนะคะ เป็นเงินไทยก็2,100 บาทนะคะสำหรับรถไฟที่ป๊าป๊าจองก็คือเป็นfirst class นะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ คลิปวิดีโอที่แล้วถ้าพี่น้องได้เบิ่งเนาะก็จะมีเคาน์เตอร์แล้วก็สามารถนั่งดื่มกินอาหารได้แล้วก็เขาก็จะมีกำหนดโต๊ะนะคะ ซึ่งบ่หลายโต๊ะแล้วก็คนจะบ่เยอะนะคะ ซึ่งป๊าป๊าก็เลือก first class เนาะเพราะว่าเราจะบ่ได้มั่วกับคนหลายคนแล้วก็เราจะได้ save ในการเดินทางของเราพร้อมนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปนั่งอีกชั้นหนึ่งก็คือแบบว่า แต่ว่าตรงนั้นก็คือแบบจะรวมแน่แล้วก็คนหลายคนอย่างประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าราคาค่าตั๋วก็จะถูกลงนะคะ แต่ของเราจะเลือกเป็น first class แบบนี้เพราะว่าเราต้อง save เนาะเราจะต้องเดินทางไปอีกยาวไกลนะคะ กว่าจะถึงประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ที่นี่นะคะหลังจากที่เราไปถึงสนามบินเวียนนาเนาะเราก็จะ นั่งเครื่องจากเวียนนาไปลงที่ดูฮานะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมงกับ 10 นาทีนะคะ เพื่อเราจะไปรอเปลี่ยนเครื่องที่จะไปลงภูเก็ตนะคะ เวลาในการรอเปลี่ยนเครื่องจากดูฮาไปสนามบินภูเก็ตของเฮาก็คือแบบว่า 2 ชั่วโมงกับ 50 นาทีนะคะ ซึ่งเฮาก็กะว่ามันน่าจะเป็นเวลาที่เพียงพอนะคะ มีเวลามากพอที่จะไปเปลี่ยนเครื่องหรือว่าทุกคนได้relax ได้ย่างได้หยังแหน่เพราะว่าเหตุผลในครั้งนี้ที่เฮาเปลี่ยนเครื่องก็เพราะว่าน้องอเล็กนะเพิ่นแบบว่าอยู่ในวัยกำลังซนกำลังอยากรู้อยากเห็นวิ่งเต้นนู่นนี่นั่นคือแบบการเปลี่ยนเครื่องจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านั่งเครื่องยาวเกินไปแบบ แม่จ๋าก็บ่ไหวนะคะ แล้วก็น้องอเล็กก็คงจะบ่ไหว เพราะฉะนั้นคือแบบ2ชั่วโมงกับ50นาทีในระหว่างที่รอเปลี่ยนเครื่องก็น่าจะโอเคนะคะนั่นแหละแล้วที่นี่นะคะ เวลาเดินทางนะคะจากสนามบินดูฮานะคะ ไปลงยังสนามบินภูเก็ตนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ6ชั่วโมงนะคะเฮาก็จะไปถึงสนามบินภูเก็ตนะคะพอหลังจากที่เฮาไปถึงสนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ จะมีรถแท็กซี่มารอรับเฮาเนาะซึ่งหลังจากที่เฮาลงสนามบินภูเก็ตแล้วเนี่ย เราต้องไปตรวจ CPR test นะคะ อยู่ที่สนามบินภูเก็ตก่อนเนาะซึ่งอันนี้คือเฮาจองตรวจไว้แล้วแล้วก็มีใบเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับแท็กซี่นะคะ ซึ่งแท็กซี่เฮาก็แบบว่าจ่ายแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีบิลแล้วเรียบร้อยนะคะ แท็กซี่ก็จะไปรอรับเฮาจากสนามบินเพื่อจะรับไปโรงแรมนะคะสำหรับการตรวจ CPR test เนาะ1คนนะคะ เราจะจ่ายไป 2,100 บาทนะคะ ต่อหนึ่งครั้งนะคะสำหรับน้องอเล็กนะคะบ่ได้ตรวจแบบ CPR test แต่ว่าเราต้องจองนะคะ แล้วเราก็ต้องจ่ายเงินเหมือนพ่อกับแม่นะคะ จากตรวจตรงนี้แล้วนะคะ ก็รออีกวันที่ 5เฮาก็ต้องไปตรวจ CPR อีกทีนะคะ ซึ่งรวมแล้วคือแม่จ๋าก็ต้องตรวจ 2 ครั้งป๊าป๊าก็ต้องตรวจ 2 ครั้ง แล้วน้องอเล็กก็ต้องตรวจ 2 ครั้ง แต่ว่าน้องอเล็กน่ะจะตรวจแบบน้ำลายหรืออะไร แต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าตอนแรกนะเฮาบ่จอง ที่นี่ทางโรงแรมบอกว่าถ้าไม่จองระบบเราจะไม่ผ่าน ซึ่งป๊าป๊าก็เลยแบบว่าในกำหนดกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่เขาให้ไว้นะคือเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กนะคะ เขาไม่ได้ถึง 6 ขวบหรืออะไรประมาณนี้ก็คือไม่ต้องจองแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตรวจอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะไปตรวจน้ำลายแทนอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้ทางโรงแรมบอกว่าถ้าเราทำอย่างนั้นระบบมันจะมีปัญหา มันจะ error มันจะบ่เห็นข้อมูลของเขาอย่างนู่นนี่นั่น คือหลายเคสมากที่เขาทำแบบนี้ เพราะว่าระบบเขาบอกว่าไม่ต้องจอง พอแต่ไปฮอดโรงแรมปึ๊บเด็กน้อยขนาดนี้ แล้วทีนี้เขาจะไปหาตรวจคือแบบระบบมันก็มีปัญหา แล้วทีนี้ระบบมันไม่ผ่านนะคะ อันนี้คือทางโรงแรมแจ้งมา เพราะฉะนั้นคือแบบเฮาก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ ทีนี้เฮาก็เลยต้องจองให้น้องอเล็กนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งของน้องอเล็กก็คือต้องจ่าย 2,100 เหมือนกันนะคะ เหมือนของพ่อกับแม่เลยประมาณนี้ คือเฮ็ดจั่งใดก็บ่ผ่าน ตอนแรกว่าจะโทรไปถามสถานทูตว่า เอ๊ะ มันเป็นระบบแบบไหนนู่นนี่นั่น ทีนี้โรงแรมบอกว่าถ้าบ่อยากยากก็จองเถอะ จ่ายมาเถอะนะคะ ถ้าบ่จั่งซั้นคือระบบมันไม่ผ่าน ลงยังไงมันก็ไม่ผ่าน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แล้วมีหลายครอบครัวที่มาพักอยู่ที่นี่มันก็มีปัญหาแบบนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยเอา ก็เลยจำเป็นต้องจองเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็เลยบ่อยากมีปัญหา ก็กลายเป็นว่าน้องอเล็กก็จ่ายราคาเท่าเทียมกัน ราคาเต็มคือของป๊าป๊ากับแม่จ๋าเลยนะคะ ซึ่งรวมตรวจ CPR test นะคะ สามคนเนาะ คนละสองครั้งนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดก็ 12,600 บาทนะคะ ในการตรวจ CPR test นะคะ แล้วค่ารถแท็กซี่ที่ไปฮับเฮาจากสนามบินนะคะ มายังโรงแรมที่พักของเรานะคะ ค่าแท็กซี่ 1,450 บาทนะคะ อันนี้ก็คือจ่ายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้ที่พักของเราเนาะ เนื่องด้วยจากว่าเวลาเฮามีบ่มากนะคะ แม่จ๋าก็เลยบอกป๊าป๊าว่าถ้าเธออยากเที่ยว ถ้าไปกักตัวอยู่ที่ภูเก็ตแล้ว เธอก็แบบว่าเลือกสถานที่มันสะดวกในการไปเล่นน้ำเล่นหยังให้มันเรียบร้อย แล้วหลังจากจบจากภูเก็ตแล้วกักตัว คือแม่จ๋าจะบ่ไปไสอีก จะขอกลับบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดธุระให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเฮาก็จะบินกลับมานี่เลย อันนี้คือความคิดของแม่จ๋า แผนแม่จ๋าก็เลยเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ ป๊าป๊าเพิ่นก็เลยบุ๊กโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการแซนด์บ็อกซ์นะคะ เป็นโรงแรมหนึ่งอยู่ในภูเก็ตเนาะ เสร็จแล้วทีนี้เฮาก็อยู่นั่น 5 คืนนะคะ ซึ่งโรงแรมที่อยู่ 5 คืนก็เป็นโรงแรมที่แบบอยู่ติดชายทะเล อยู่ติดชายหาดนะคะ ป๊าป๊าก็สามารถลงไปเล่นน้ำเล่นหาดได้สะดวกนะคะ กับน้องอเล็กสองคนอย่างประมาณนี้นะคะ สำหรับค่าที่พักนะคะ ป๊าป๊าจองผ่านเว็บไซต์ Booking.com นะคะ ซึ่งเขาจะได้ราคาพิเศษนะคะ แล้วก็ได้ราคาถูกมากกว่าที่เราจะโทรไปจองทางโรงแรมโดยตรงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งโรงแรม 5 คืนที่เขาจ่ายไปก็คือ 20,910 บาทนะคะ ซึ่งก็ตกคืนละ 4,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าของน้องอเล็กน่ะ คือของน้องอเล็กเขาจะคิดค่าอาหารเช้าแค่ วันละ 200 เนาะนั่นแหละของน้องอเล็กค่าอาหารเช้าก็ห้าคืนก็เพิ่มมาเป็น 1,000 บาทนะคะสำหรับค่าอาหารเช้าน้องอเล็กนะคะ ก็คือทางโรงแรมเขาให้จ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือเขาสามารถไปจ่ายตอนที่เขาเช็คอินเข้าโรงแรมได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะรวมค่าใช้จ่ายที่เฮาจ่ายไปทั้งหมดแล้วในตอนนี้นะคะ ว่าเป็นเงินจักบาทเนาะซึ่งอันดับแรกก็จะมีค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ นอกประเทศก็คือแบบจากเวียนนาไปดูฮาแล้วก็ขากลับจากสุวรรณภูมิมาดูฮาแล้วก็มาเวียนนานะคะ สายการบินนอกประเทศเนี่ยเฮาจ่ายไปทั้งหมดเป็นเงิน63,927 บาทนะคะ อันนี้คือสนามบินที่บินเข้าบินออกภายนอกประเทศนะคะ แล้วค่าตั๋วรถไฟนะคะ ที่เรานั่งจากบ้านเราไปที่เวียนนาเนาะแล้วก็เวียนนากลับมาที่นี่นะคะ รวมเป็นเงินก็คือ 3,500 บาทนะคะ คิดเป็นเงินไทยเนาะแล้วก็จะมีค่าแท็กซี่ที่เขาบอกว่า10ยูโรก็คือไปกลับนะคะ ก็คือเป็น 20 ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 700 บาทนะคะแล้วก็จะมีแท็กซี่นะคะภูเก็ตไปฮับเฮาอยู่สนามบินแล้วก็มื้อกลับก็เขามาส่งอยู่สนามบินนะคะ ก็คือ 2,900 บาทเนาะนั่นแหละแล้วก็จะมีแท็กซี่จากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิขากลับของเฮาที่จะกลับมานี่นะคะก็แม่จ๋าคิดคร่าวๆไปค่าแท็กซี่ประมาณ
2,000 บาทนะคะ
แล้วก็จะมีค่าโรงแรมนะคะ ห้าคืนเนาะก็เป็นเงิน21,910 บาทนะคะ แล้วก็ค่าตรวจ CPR test นะคะ 12,600 บาทนะคะ แต่ว่า ขากลับเนี่ยยังไม่รวมค่าตรวจขากลับนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะยกเลิกหรืออะไรตอนนี้คือกฎมันยังไม่แน่ เราต้อง รอติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ขาไปเนี่ยที่เขาบอกว่าให้ตรวจก่อน 72 ชั่วโมงนี้ อันนี้คือยังไม่รวมนะคะ อันนี้ก็คือยังบ่ทันแน่นอนนะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงวันที่เราบินนะคะ บางทีกฎระเบียบอะไรมันอาจจะเปลี่ยนนะคะ ซึ่งตัวนี้เขายังบ่ทันรวมนะคะ แล้วที่นี่นะคะก็จะมีตั๋วเครื่องบินนะคะ ในประเทศก็คือจากภูเก็ตไปดอนเมือง แล้วก็จากดอนเมืองไปบุรีรัมย์นะคะ ก็คือ 8,814 บาทนะคะ ที่นี่นะคะขากลับจากบุรีรัมย์มาลงดอนเมืองก็คือค่าเครื่องบินกับประมาณ8,000กับ81 บาทนะคะ แล้วก็ค่าแท็กซี่อีก 2,000 นะคะ ไปสุวรรณภูมิเนาะนั่นแหละเสร็จแล้วที่นี่นะคะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เห็นตัวเลขนะคะ ที่เคาะมาก็คือมีค่าทั้งหมดที่เราจ่ายทุกอย่างที่พูดมานี่คือจ่ายหมดแล้วนะคะ จ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีคร่าวๆที่แม่จ๋าคำนวณไว้2,000เนาะค่าแท็กซี่ที่ไปสุวรรณภูมินั่นแหละแม่จ๋ากะกะว่า2,000เนาะประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละกับประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเลขที่เราจ่ายไปแล้วชัวร์ๆนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นเงิน 126,432 บาทนะคะ แต่ที่นี่ในกรณีที่บางคนคือว่าแพงแท้อหย่างแท้คือแบบตอนเนี้ยเราสามารถเลือกไปTest and Go ก็ได้อยู่คืนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะประหยัดไปอีก แต่ในกรณีของเราคือกลัวเขายกเลิกหรืออะไรกลางคันแล้วมันจะยาก ซึ่งเพราะว่าทุกอย่างเฮาวางระบบหมดแล้วเนาะบ่ว่าจะสนามบินขาเข้าขาออก หรือบุรีรัมย์ดอนเมืองสุวรรณภูมิหรือหยังคือทุกอย่างป๊าป๊า book ไว้แล้ว เวลาตารางมันตรงนะคะ ตามนั้นแล้วเราบ่สามารถที่จะ late ได้แต่ว่าถ้า late ถ้าอะไรก็คือทุกอย่างมันก็จะเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็จะเพิ่มขึ้นก็จะบานปลายไปอีกอย่างประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ในกรณีที่เฮาก็สามารถเลือกที่จะ save นะคะ ไปพักโรงแรมที่ถูกกว่านี้ก็ได้ มันมีเยอะมากที่จะให้เราเลือกนะคะ ในส่วนของภูเก็ตเนาะหรือเราจะไปลงจังหวัดอื่นๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภูเก็ตนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในที่พักตรงนี้มันก็จะถูกทำให้เราสามารถ save ได้นะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันอาจจะลดลงนะคะ ตามระดับเนาะแต่ถ้าใครบ่ซีเรียสนะคะบ่ต้องการแบบว่าได้ไปเล่นน้ำทะเลหรือหยังคือแบบกักตัวกลับบ้านหาครอบครัวหยังประมาณนี้อาจจะได้เนาะนั่นแหละแม่จ๋าก็เลยเห็นใจป๊าป๊ากับน้องอเล็กเนาะคือเพิ่นอยากแบบอยากเห็นทะเลอะไปทั้งเทื่อก็เลยบอกโอเค ถ้าไหนๆกักตัวแล้วก็กักตัวยาวไปเลยให้อยู่ภูเก็ตแล้วก็ได้ไปเล่นน้ำทะเลหยังคือแบบพอเสร็จแล้วก็คือกลับเฮาก็จะได้กลับบ้านเลยก็บ่ต้องไปไสอีกนั่นล่ะป๊าป๊าเพิ่นก็เลยเลือกที่จะอยู่โรงแรมนี่ที่ใกล้แล้วก็สะดวกในการเล่นน้ำทะเลนะคะอย่างประมาณนี้แหละนะคะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายของเฮามันก็เลยประมาณนี้เนาะหลังจากที่แม่จ๋ามานั่งบวกเบิ่งตัวเลขนะคะ ตอนแรกมาเห็นเอกสารที่จะต้องเตรียมในการเดินทางคือแบบกะตกใจแล้วก็ว่ามากพออยู่แล้ว ทีนี้พอมาเห็นตัวเงินในการที่แบบทุกอย่างจ่ายไปแล้ว แล้วเคาะตัวเลขออกมาแล้วมันรวมกันมันประมาณนี้นะคะ ซึ่งแม่จ๋าคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบเยอะมากนะคะ เพราะว่าเงินขนาดนี้นะเราสามารถถ้าเกิดว่าไปในสถานการณ์ที่ปกติเราสามารถ save เงินเอาไปเฮ็ดธุระเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นกับครอบครัวเราก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะประหยัดไปอีกนะคะ แต่ว่านี่คือแบบค่าใช้จ่ายตรงนี้คือมันเป๊ะแล้วก็ไหนจะค่าอยู่ค่ากินเฮาอีกยังบ่ทันรวมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบแผนมันเปลี่ยนหรือตกเครื่องหรืออะไรต่างๆ หรือมีปัญหาอย่างอื่นเนี่ยคือแบบมันบ่สามารถจะคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าได้คือตรงนั้นเราก็ต้องมีเงินที่จะ support ที่จะแบบว่าเตรียมตรงนั้นด้วยหรืออะไรประมาณนี้นะคะนั่นแหละซึ่งกันนั่นแหละการกลับไทยครั้งนี้นะคะ เป็นอย่างที่แบบแม่จ๋าบ่ค่อยโอเคปานใดนะคะ แต่ว่ากันนั่นแหละก็ถือว่าโอเคไปแล้วก็ไปจัดการธุระอิหยังให้เรียบร้อยนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเฮาก็จะได้อยู่นี่ได้แบบสบายใจบ่ต้องแบบมีเรื่องกังวลหรือค้างๆใจยังต้องไปเฮ็ดต้องไปหยังเนาะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ที่แบบโรคระบาดมันดีขึ้นอิหยังประมาณนี้เฮาอาจจะแบบได้กลับไทยบ่อยๆปีละ2เทื่อหรือปีละครั้งก็ยังดีนะคะ แต่ว่านั่นแหละคือแบบสถานการณ์เป็นแบบนี้แม่จ๋าคิดว่า ก็บ่ฮู้จักว่ามื้อไหนเฮาสิได้กลับเนาะนั่นแหละบางเรื่องบางอย่างเนาะมันก็ต้องฟ้าวรีบกลับไปจัดการเนาะมันรอบ่ได้นั่นแหละนะคะแม่จ๋าถึงต้องแบบโอเครอบ่ไหวก็ต้องไปนะคะสำหรับแม่จ๋าก็เอามาฝากไว้แค่นี้แหละนะคะก็เอามาเป็นแนวทางเนาะคร่าวๆสำหรับใครที่อยากกลับเมืองไทยของเรานะคะก็จะมีหลายๆทางให้เลือกนะคะในการกักตัวของเฮาอย่างประมาณนี้แหละทุกอย่างนะคะแต่ละคนนะคะอยู่ที่เราเลือกว่าจะไปโปรแกรมไหนเนาะนั่นล่ะมันก็จะมีการถูกลงไปอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แม่จ๋าลืมบอกก็คือในการซื้อประกันนะคะป๊าป๊าต้องซื้อประกันโควิดด้วยนะคะในส่วนของประกันนะคะประกันโควิดเนาะซึ่งป๊าป๊าต้องซื้อเป็นเงินไทยก็ประมาณคิดเป็นเงินไทย 2,000 บาทนะคะในการซื้อประกันโควิดเนาะซึ่งวงเงินประกันก็อยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ ชาวต่างชาติทุกคนที่ไปนะคะคือต้องซื้อประกันตรงนี้นะคะที่ โครงการเขากำหนดไว้นะคะประมาณนั้นส่วนของแม่จ๋ากับน้องอเล็กก็บ่ได้ซื้อนะคะในตรงนี้นะคะเฉพาะต่างชาติเท่านั้นนะคะก็นี่แหละนะคะก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะทีนี้เขาก็บวกเงินประกันไปอีก 2,000 เนาะทั้งหมดที่เราจ่ายไปแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเงิน 128,432 บาทนะคะก็หวังว่าจนกว่าจะถึงมือที่เขาเดินทางนะคะกฎเกณฑ์ระเบียบอะไรต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะนั่นแหละบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะแบบว่ายกเลิกแล้วก็ได้เปลี่ยนได้คืนเงินได้อย่างประมาณนี้เนาะก็หวังว่าให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะนั่นแหละสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ